สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน มาพบกับผมครับบ่าวปืนดำทางช่องคนเสี่ยงดวง channel ครับผมนี่ครับบ่าวปืนดำพามาเบิ่งไก่พันธุ์ไข่ครับผม ไก่พันธุ์ไข่ของบ่าวอัดครับบ่าวอัดวัดถนน เลี้ยงแบบมินิครับผม เอาไว้กินในครัวเรือนครับ มีห้าโตครับไก่ ไข่มื้อละสี่หน่วยห้าหน่วย คอกแบบบ้านๆครับ ธรรมดาบ้านเรา เลี้ยงไว้กินครับผม มีห้าตัว ไก่ห้าตัว ไปกินแบบครัวเรือนบ้านเราครับผม ใส่แกบไว้พื้นครับ คอกแบบบ้านๆครับ <laughs> คอกรกไก่เพิ่นโอ้ ซื่นดีขนาดเลย ไข่ดีขนาดครับ มีไก่ห้าตัวไข่มื้อละสี่หน่วยห้าหน่วย ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ครับนี่เป็นไก่บ้านครับ ไก่บ่าวอัดวัดถนน ก็เป็นเลี้ยงแบบบ้านๆครับเอาไว้กินครับปล่อยให้โอ้ปูเนาะโอ้ยมันปรุงใหม่ๆสิบสี่ สิบสี่ตัวไก่น้อยปูไว้มันงามขนาดเลยไก่ตีไก่ตีโอ้บ่าวอัดมันปรุงมื้อเช้านี่ครับไก่แม่ลูกอ่อนเอาบ่าวปุนดำขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะกับไก่แม่ลูกอ่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกดครับ Subscribe อย่าลืมกดรูปกระดิ่งครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวปุนดำนะครับ นะครับ สวัสดีครับ